สวัสดีครับเกษตรง่ายสไตล์มือใหม่มาแล้วครับ ปีนี้ฝนดีมากน้ำเต็มสระเลยครับ ก็เลยอยากจะชวนมาทำกิจกรรมย้อนอดีตในวัยเด็กกันครับ นี่ครับ เราจะมาปักเบ็ดไม้ไผ่กันครับ ดูครับว่าจะได้ปลาเยอะไหมครับ ไปกันเลยครับผมเบ็ดไม้ไผ่นี่ครับ ผมซื้อมาจากชาวบ้านที่เขาทำขายนะครับ คันละห้าบาทครับ ถูกมากเลยครับ ฝีมือดีด้วย ประณีตครับ มีลนไฟกันมอดกันเชื้อราอย่างดีเลยครับ เป็นการสนับสนุนชุมชนนะครับ แค่คันละห้าบาทผมซื้อมาสิบคันครับ มาจะมาลองปักเบ็ดกันวันนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็หาเหยื่อก่อนครับ เหยื่อที่จะมาใช้ปักเบ็ดวันนี้ก็คือเราใช้ไส้เดือนครับ จากเดิมตรงนี้นะครับ แทบจะไม่มีไส้เดือนเลย เพราะว่ามันมีพวกยาฆ่าหญ้ามีอะไรนะครับ พอผมไม่ได้ใช้เคมีมาประมาณสามปีนะครับเนี่ย มันจะฟื้นฟูขึ้นมา ไส้เดือนเยอะเลยครับ เดี๋ยวจะขุดไปสัก สี่ห้าตัวครับ ไปเป็นเหยื่อครับ ยังไม่เคยขุดเลยครับ ตัวนี้ไม่รู้จะได้ไหมครับ ลองดูกันครับได้มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ โอ้โหตัวใหญ่เลยครับ สุดยอดเลยครับเนี่ย สมบูรณ์มาก อุดมสมบูรณ์มากครับตรงเนี้ย นี่ครับ เดี๋ยวเราหาเพิ่มสักสี่ห้าตัวครับ ก็น่าจะพอครับ เพราะเบ็ดแค่สิบคันใช้แค่นี้ก็พอครับ นี่ครับ นี่ได้มาอีกแล้วครับซึ่งการปักเบ็ดเนี่ยเป็นวิถีการทำมาหากินของชาวบ้านนะครับ อย่าคิดว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์เลยนะครับ เพราะทำมาหากินครับ เราไม่ได้รังแก เราไม่ได้ทำร้ายแล้วก็ทิ้งขว้างนะครับ อันนี้เราเอาไปกินไปทานครับ นี่ครับ ได้เหยื่อพอแล้วครับเนี่ยประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ เนี่ยแค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับเบ็ดสิบคันครับไปเดี๋ยวเราไปปักเบ็ดกันเลยครับหมายที่เราจะปักนะครับก็คือผมสังเกตย้อนวัยในวัยเด็กนะครับ จะหาตรงรกๆหน่อย ข้างๆตะพักตรงนี้ครับ การเกี่ยวเหยื่อครับ ปกติตอนเกี่ยวตอนเด็กผมจะเกี่ยวใส่นิดเดียวนะครับ เพราะมันเปลืองเหยื่อ อันนี้ก็คือเราใส่หนึ่งตัวเลยครับ ใส่เยอะๆเลยครับตัวนี้นะครับ เพราะเราแค่ทดลองดูครับแค่สิบคันนะครับ เนี่ยลองดูครับเนี่ยเกี่ยวชนิดที่ว่าปลาเห็นต้องอึ้งนะครับ ยังไงก็ต้องกินครับเหยื่อเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้อย่าคิดว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์เลยนะครับ มันเป็นวิถีของ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนของเกษตรกรนะครับ เป็นการทำมาหากินนะครับ เพียงแต่ผมย้อนอดีตมาให้ดูนะครับว่าเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเขาทำมาหากินกันยังไงนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่นะครับเนี่ย ยิ่งตอนนี้หน้าฝนนี่ครับ ปลากำลังชุมเลยครับตอนนี้ นะครับ ตัวเนี้ย ถ้าเซียนเบ็ดเก่งๆหน่อยนะครับ เหลือกินเหลือขายครับ นี่ครับ ตามหมายธรรมชาติในปลาตัวโตๆอร่อยมากเลยครับ เนี่ยเราจะทำไว้สักสามคันก่อนครับ เกี่ยวเหยื่อไว้สักสามคันก่อน นะครับนี่เกี่ยวง่ายๆแบบนี้ครับเนี่ย อันนี้ให้มันดิ้นๆหน่อยนะครับปลาจะได้มองเห็นนะครับ เนี่ยเอาแบบดิ้นๆง่ายๆอย่างนี้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะลงหมายแรกเลยครับ ตามที่ย้อนไว้ในอดีตนะครับ ต้องมีการตีน้ำนะครับเนี่ย ตีน้ำซะหน่อยเรียกปลานะครับ แต่ไม่รู้จริงหรือไม่จริงครับตอนเด็กๆทำอย่างนั้นนะครับ อันนี้จะปักเบ็ดลงไปให้มันปิ่มๆน้ำครับ ปักให้มันปิ่มๆน้ำหน่อย ไม่ได้ปักนานแล้วครับปักไม่ค่อยแม่นครับ นะครับ ถ้าตอนเด็กก็เสียบทีเดียวฟึบได้เลยนะครับทีนี้มันนานละนะครับ แค่อยากจะย้อนความทรงจำนะครับ ซึ่งหลายๆท่านในนี้ก็คงเคยทำนะครับ อาจจะไม่ได้ทำบ่อยนะครับ ในปัจจุบันนะครับ นะครับเสร็จแล้วครับ หนึ่งคัน เดี๋ยวปักอีกคันครับ นี่ครับก็เหมือนกันครับเหยื่อตัวนี้นะครับ ฝีมือการเหลาเบ็ด ของคุณลุงนี่เยี่ยมมากเลยครับ กลมเรียบมากเลยครับแล้วก็ action ของคันนี่ดีมากเลยนะครับ ลูกปลาเยอะมากเลยครับลงปั๊บก็ตอดแล้วครับเนี่ยไม่รู้ผมจะได้ตัวหรือเปล่าครับเนี่ย มีแต่ลูกปลามาตอดกินเหยื่อนะครับต้องลองลุ้นกันครับ มาแล้วครับ คันแรกครับ ได้แล้วครับเนี่ย ต้องดูเขาจะเป็นปลาอะไร ปลาอะไรเอ่ย ปลานิลครับ ปลานิลไซส์ประมาณสัก สามนิ้วกว่าๆครับสามนิ้วเกือบสี่นิ้วนะครับเนี่ย น่าจะเป็นปลาปีนี้ครับ นี่ครับ พอดีเลยยายบ่นบอกจะกินต้มส้มนะครับ เนี่ยได้ตัวแรกแล้วครับ ตัวแรกแหกหมานเลยนะครับตัวนี้นะครับ ทอดขนาดนี้ก็กำลังอร่อยนะครับกินได้ทั้งก้างเลยครับแบบนี้ ปลาผมเลี้ยงมาสองปีกว่านะครับ ไม่โตครับ ที่ไม่โตผมไม่มั่นใจว่าเหยื่อน้อยอาหารน้อยหรือว่าอ้าวอีกตัวแล้วครับได้มาอีกตัวแล้วครับเนี่ย ครับ อันนี้จะเป็นปลาอะไรตัวสีดำครับลองดูครับ นี่ครับเนี่ยตัวสีดำนะครับ ท่านผู้รู้บอกด้วยนะครับมันใช่ปลานิลไหมครับ แต่ถ้าคำว่าปลานิลปลานิลคือปลาสีดำก็คือน่าจะเป็นตัวนี้ครับปลานิลนะครับสีดำเลยนะครับเนี่ย นะครับ ไซส์สวยมากเลยครับ มีหลายสีครับปลาในบ่อนี่ครับเนี่ยครับ มีสีดำก็มีนะครับสีออกขาวก็มีสีครีบชมพูก็มีนะครับ เอาเอาอีกแล้วครับเนี่ย ปักได้แป๊บเดียวครับ เกี่ยวเหยื่อแป๊บเดียวปักปั๊บนี่ก็กินอีกแล้วนะครับ เนี่ยได้อีกตัวแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยตัวนี้จะเป็นครีบชมพูครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นปลานิลเหมือนกันครับ เนี่ย ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีครับได้สามตัวแล้วครับเนี่ย ตกลงเบ็ดสิบคันของผมอ่ะ ผมได้ใส่แค่ประมาณแค่สองคันนะครับเกี่ยวเหยื่อก็กินเกี่ยวเหยื่อก็กินนะครับเนี่ยได้อีกแล้วตัวหนึ่ง นะครับฮุบอีกแล้ว นะครับได้อีกตัวละ action เบ็ดดีมากเลยครับ เนี่ยครับ ฮุบปั๊บดีดปั๊บนะครับเกี่ยวทันทีเลยเบ็ดก็คมดีครับ เนี่ยตัวเอาอีกแล้วครับเนี่ยน่าจะใช่นะตัวนี้น่าจะใช่เหมือนกัน ไปเกี่ยวอยู่ที่หญ้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูสิ อ่าใช่จริงๆครับได้อีกตัวแล้วครับเนี่ยนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับเนี่ยอยู่แค่สองจุดแค่นี้เองครับ เนี่ย ได้เยอะแล้วครับวันนี้ได้เยอะแล้วนะครับ ประสบผลสำเร็จครับ ย้อนอดีตได้แล้วครับย้อนวัยอดีตได้แล้วครับ นี่ครับ ปกติตกปลาตอนกลางวันหรือปักเบ็ดตอนกลางวันเนี่ยปลาไม่ค่อยจะกินครับแต่อันนี้มันเป็นปลาเลี้ยงครับ เลี้ยงไปเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ เนี่ย ซึ่งในครึ่งชั่วโมงที่ผมทำนะครับผมเกี่ยวเกี่ยวตกตกเกี่ยวเกี่ยวปล่อยปล่อยอย่างเงี้ยครับเนี่ยถ้าตัวเล็กผมก็ปล่อยถ้าตัวขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยผมก็เอานะครับ เนี่ย มาดูครับผลงานวันนี้ครับในครึ่งชั่วโมงเนี่ย ได้มาทั้งหมดเจ็ดตัวครับ น่าจะพอให้สำหรับยายไปทำต้มส้มปลานิลแล้วครับ เนี่ย พอแล้วครับวันนี้แค่นี้ครับ วันนี้พามาย้อนวัยเด็กแค่นี้ครับ หวังว่าพอจะหายคิดถึงกิจกรรมในวัยเด็กกันได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมาจะได้ไม่พลาดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ